สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม คันนี้ผมตั้งไว้ที่ 189,000 บาทนะครับผม รถปี 2014 นะครับ ก็เจ้าของเขาดูแลดีมากนะครับผมสีเขาทำมาเองนะครับ คันนี้เป็นป้ายนครราชสีมานะครับ เป็นรถปี 2014 หรือปี 57 นะครับ พาพี่น้องชมกันก่อนนะครับผม มีรถมานะ ขออนุญาตนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผม โตโยต้าอัลติสนะครับ บอดี้ใหญ่นะครับคันนี้ครับ เป็นรุ่นไบโพนะครับ คันนี้นะครับพี่น้องผมตั้งราคาที่ 189,000 บาทนะครับ พี่น้องสามารถแปลงโฉมเป็นปี 17 ได้นะครับผมคันนี้ขับดีช่วงล่างแน่นนะครับผมแอร์หนาวนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ เครื่องยนต์กริบเลยนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมนะความเดิมของตัวรถนะครับ คือคันนี้ฝากระโปรงหน้าก็เป็นมากับตัวรถเลยนะครับผมมีแผ่นกันความร้อนมากับตัวรถหมดนะครับ โลโก้นะครับฝาตัวอยู่ครบนะครับ อันนี้เจ้าของใส่โช้คอัพมานะฮะ แล้วก็คานหน้าจะเป็นตัวนี้นะครับผมพี่น้องครับ เครื่องดีนะครับผม เครื่องดีนะครับนี่เครื่องนิ่งนะครับ คานหน้า เดิมนะครับผม ตัวนี้เดิมหมดนะครับ เครื่องใช้อีกยาวนะครับผมเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในด้านของ 3R 3L นี่ซ้ายนะครับฝั่งนู้นขวา ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับ ภาษีก็คือมีนา67นะครับ กระจกหน้าเป็นตัวเดิมนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวมีรถมาอีกนะครับพี่น้องพอดีบ้านผมอยู่ติดถนนนะฮะขออนุญาตให้รถวิ่งผ่านก่อนนะครับ มองหารถใช้นะครับอย่าลืมนะครับ จักรินรถมือสองหรือจักรินรถป้ายนะอันนี้ท่านผอ.ไปโรงเรียนนะครับผมสต็อปก่อน นี่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมความเดิมของตัวรถนะครับเป็นเครื่องยนต์ดูโอนะเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับ เกียร์ speed นะครับผม ในส่วนของบอดี้ภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เบาะ ด้านนี้ด้านข้างในจะเป็นกำมะหยี่ของโรงงานเราฉีกออกก็จะเป็นเบาะหนังอยู่ด้านในนะครับผม ด้านในจะมีเบาะหนังอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเจ้าของก็ทำมานะครับ นี่ก็ ให้พี่น้องชมกันนะครับ ประมาณนี้ผมขายไม่แพงนะครับ พี่น้องครับ ราคานี้คือตรงไหนไม่สวยลูกค้าไปเก็บงานเอง ในส่วนของคู่มือรถนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ สวยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปส่ง บัตรของลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้ส่งให้นะครับ จะถือไปไว้ก่อนเดี๋ยวหลง ปี14นะครับ ครับ ราคานี้ไม่ลดนะครับพี่น้องครับสนใจก็มาชมกันเอานะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุ มีแสงแดดรบกวนนิดนึงนะครับพี่น้องครับ 189,000 บาทแพงกว่ามอเตอร์ไซค์ PCX 40,000 นะครับผม กระจกของด้านหลังก็เป็นโตโยต้านะครับผม นี่นะครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ส่วนโลโก้ก็เป็นงานเดิมนะครับผมของตัวโรงงานนะครับ รุ่นนี้นะครับออปชั่นที่เจ้าของทำเพิ่มมาก็คือ ปุ่มสตาร์ทนะครับผม นี่ปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ทเวลาจะดับเครื่องนะครับผม เวลาจะดับเครื่องนะครับ ก็เหยียบคลัตช์นะครับผมแล้วก็กดลงไปนะครับดับแล้วนะครับผม นี่คือดับนะครับ กุญแจรีโมทนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็คือเดินออกจากตัวรถนะครับมันจะล็อกของมันอัตโนมัตินะครับผม นะครับ เวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ กุญแจตัวนี้ไม่ต้องปลดล็อกฮะเดินออกจากตัวรถประมาณแค่4 5 6 9ก็ล็อกแล้วนะครับ ครับ นะพี่นี่ล็อกแล้วนะครับผมเดินออกประมาณสัก3 ก้าวนะฮะออกจากตัวรถนะครับพอผมเข้าไปใกล้ตัวรถนะฮะพี่น้องดู นะได้ยินไหมพี่น้องปลดแล้วนะครับผม ห่างจากตัวรถแค่3 ก้าวเท่านั้นนะครับผมพี่น้องปลดล็อกของมันอัตโนมัติครับ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม กล้องผมมันก็จะ ไปทางเขาแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเก็บรถก่อนนะครับจะไปดูรถกันต่อนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ 0933736126 ครับ ราคาตั้งไว้ที่ 189,000 บาทเป็นเครื่อง 1,600 รุ่นตัว G นะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมแก๊สเคยติดแถบถอดแล้วขอประทานโทษถอดแล้วนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ